มื้อนี้อาจมีแนวทางประจำวันของน้องข้าวปั้นของพ่อลึกลับของกาพารวยมาฝากนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแอดกา
ไปพร้อมเขียนแล้วเด้
ดีใจน้ำนะครับผมสำหรับ
อ
FC ผู้โชคดีนะครับที่ได้ของ
เอกา
น้องข้าวปั้นนะครับผมมื้อนี้มาลุ้นน้ำกันว่าน้องข้าวปั้นจะเขียนให้ตัวใดนะครับเพิ่นจะเขียนให้
เอกา
สองตัวหรือสามตัวนะครับผม
เอกา
ครับ
มันเขียนแล้วเด้อ
อ่ะเขียนเขียนครับเขียน
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวนี่ค่อยกด
อ่ะกดกด
อีกเลย
อ่ะถามปู่ไข่ก่อนนะครับว่ามีตัวไหนมั่ง
โอเครับทราบ
โอเครับทราบเขียนตรงไหนเอ่ย อ่ะหมอเกา
เออ เก้า
ลุ้นน้ำกัน คนที่เขียนให้ตัวใดนะครับผม ถามปู่ก่อนนะครับ ถามปู่ก่อน
สวัสดีครับ เอาก่อน ตัวนี้ก่อน เนี่ยมันเสียงผู้ชม
ไหนมาดูหน่อยมาดูหน่อย มาเบิ่งน้ำนี้ให้แต่ท่านผู้ชมตะของเบิ่งอ่ะ หันมาให้พ่อดูด้วยเร็วเร็วเร็ว มาบอกหน่อยออกตอนไหนเนี่ย
ไม่จะบอกแก่ผู้ชม
ว้าย คือว่าสั้นเลขเอียงเนาะบัดนี้เนาะ ข้างหน้าดูไม่ออกนะครับผม สงสัยเพิ่นขาออก ข้างหน้าไม่เอาเหรอลูก
เอา
ตรงไหนตรงไหนเอาอันไหนไม่เอา
อันนี้ไม่อันนี้เอาอันนี้ไม่เอา
อ๋อเอามาเอาปากกายืมหน่อยเด้อ
ไม่
พ่อยืมปากกาหน่อยเร็ว
ไม่
เออ เป็นยังไงเนาะคือสูงยากแต่เนาะมือเนาะ ปูลงเนาะ
ผู้ชมในเรื่องสอง
ครับผมสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นนะครับแอดกาได้สรุปออกมาให้แล้วนะครับเมื่อนี้มี เป็นชุดกันนำนะครับผมชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ชุด ที่น้องเขียนให้ก็คือ ห้าเจ็ดสองนะครับผม อ่าเราจะเป็นกัน ตัวกันจะเป็นห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสองนะครับตัวกันนะครับผม หรือว่า FC ท่านใดอยากจะเอาเป็นเอาหมดเลยก็ได้นะครับผมมี ห้าเจ็ด เจ็ดสองห้าสอง หนึ่งสอง หนึ่งห้านะครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับน้องบอกออกตอนเที่ยง ตอนแรงและก็ ห้าน้อยนะครับผมสำหรับแนวทาง ตอนเที่ยงนี่เป็นแนวทางเลขหุ้นนะครับผม ก็จะเป็นหุ้นช่วงเที่ยงนะครับผม เมื่อวานนี่ก็มี FC โชคดีกันหลายนะครับผมแอดก็ดีใจนำนะครับสำหรับผู้โชคดี ผู้ใดของน้อง กับน้องข้าวปั้นนะครับผม ลองติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม เมื่อวานนี่ของแอดก็ไป ออกเล่าวนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะ ของพ่อลึกลับครับผมเริ่มแรกว่าจะไปหาพ่อลึกลับนะครับผม อาการบ่ทันได้ดีเลยนะครับผม อาการบ่ค่อยดีกินยาแล้วก็รู้สึก ปวดปวดหัวนะครับผม ก็เลยว่าจะพักผ่อนก่อนนะครับ เมื่อคืนนี่ก็เสี่ยงเลขอยู่นะครับเสี่ยงเลขของแอดไม FC บอกให้เสี่ยง ฝันว่าได้ไปกับลุงย่า ไปบ่ฮู้ว่ากันไปเอาอิหยังไป ไปได้ของได้หยังนี่ล่ะได้หลายอยู่นะครับผม หรือว่าเลขเกี่ยวเขาแอดก็บ่แน่ใจคือกันนะครับเพราะว่า ฝันว่าไปกับลุงย่านี่ย่านเลขเขาของลุงย่านะครับผม อันนี้เป็นแนวทางของพ่อลึกลับนะครับวิ่งสามนะครับ สามโต เก้าหนึ่งสามนะครับสองโต หนึ่งสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม หนึ่งสามนะครับสำหรับแนวทางของ พ่อลึกลับนะครับ FC ลองแคปหน้าจอเลยนะครับพอดี แอดกะ ช่วงนี้อาการบ่ค่อยดีมันได้เสียงบ่ค่อยมีนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ต่อไปเป็นของกาพารวยหรือว่าของแอดนะครับเป็นแนวทางรายวันนะครับก็จะเป็นแนวทางเลขหุ้น แนวทาง ฮานอยแล้วก็แนวทางของ ต่างประเทศของเพื่อนบ้านนะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะลองพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับแนวทาง นะครับมื้อนี้ก็ลองว่าจะ ว่าจะไปหาพระโต้งนะครับผม ไปตามแนวทาง FC นะครับผม สำหรับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งห้านะครับผม สามโต เจ็ดศูนย์ห้า สองโตเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ จะมีอีกชุดตัดออกมาก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ห้านะครับสำหรับแนวทางนะครับ ด้านล่างก็เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไอดีไลน์นะครับผม เพื่อ FC ท่านใดอยากจะเพิ่มเพื่อน ตาม ไอ ดี นะครับผม ก็เข้าไปที่คำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับรูปเครื่องหมายบวก แล้วก็จิ้มคำว่าตรง ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ใส่เบอร์โทรลงไปใช้เฉพาะเบอร์โทรนะครับ เพื่อแอด บ่ได้ลงคลิปนะครับแอดก็จะเอาลงไว้ให้ในกลุ่มนะครับบางเทีเสียงบ่มีนะครับ นะครับปกติเป็นไข้บ่ได้เป็นไข้โดนจักเที่ยเลยนะครับเป็นไข้อยู่มือสองมือก็หายนะครับผมอันนี้ รู้สึกปวดปวดหัว นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับแนวทางนะครับผม เพิ่มเพื่อนนี่ใส่แต่เบอร์โทรนะครับเด้ออย่าใส่แนวอื่นนะครับถ้าใส่อย่างอื่นไปนำมันจะบ่เห็น นะครับ มันจะมีเพิ่มเพื่อนตาม ไอ ดี แล้วก็เพิ่มเพื่อนตาม ไอ ดี อ่าแล้วก็เพิ่มเพื่อนตามเบอร์โทร เขาจิ้มติ๊กตรงเครื่องหมายคำว่า ไอ ดี แล้วก็ใส่เบอร์โทรลงไปนะครับผม ก็จะเห็นโปรไฟล์ของแอดขึ้นมานะครับผม นี่นะครับผมสำหรับแนวทาง นะครับมากระจัดนะครับบ่มากระพานนะครับเด้อสำหรับแนวทางแค่นั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ